สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่นำเหรียญมาให้ชมกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือเหรียญพระธาตุพนมนะครับ นะฮะ เป็นบล็อกเป็นแม่พิมพ์ที่ เป็นเอาต้นฉบับมาจาก ปี 2483 นะครับ นะ ปี 2483 ก็ลักษณะใกล้เคียงกันนี่ฮะ <coughs> แต่ห่วงนั้นจะเป็นห่วงเชื่อมนะครับ ยุคนั้นสมัยนั้น แต่เหรียญนี้สร้างเมื่อปี 2524 นะครับ เป็นเหรียญ พระธาตุพนมช่วยไทยนะครับ บล็อกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับด้านหน้า ตรงองค์พระธาตุจะไม่ค่อยมีลายนะครับ ไม่มีลายกระหนกไม่มีอะไรฮะ มีเป็นจุดๆให้เห็นนิดหน่อย นะครับ นี่คือ สร้างไว้เมื่อปี 2524 ครับ เนี่ยมาดูด้านหลังครับ ดูด้านหลัง เขียนคำว่าตัวใหญ่เต็มองค์เลยนะครับ พระธาตุพนมช่วยไทย เหรียญนี้เป็นเหรียญเซียนเขาตั้งชื่อว่าเป็นเหรียญ สายฝนนะฮะ เพราะว่าด้านหลังนี้จะมีรอยเป็น เหมือนฝนตกลงมานะครับ เป็นบล็อกสายฝนนะครับ สร้างปี 2524 นะ เหรียญบล็อกสายฝนพระธาตุพนมช่วยไทยนะ เนี่ยจะสังเกตได้ไหมฮะ จะเป็นรอยเส้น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 นะครับนี่ฮะ เนี่ยเป็นรอยเส้นตรงลงมานะครับ เป็นเส้นเป็นฝอยลงมานะ ยาวๆ เนี่ย นี่ครับ มองจะเห็นเลยนะฮะ เป็นริ้วๆลงมา นี่คือบล็อกสายฝนนะครับ สร้างปี 2524 เหรียญนี้ก็หลักพันขึ้นแล้วนะครับ จะ 2 3 4 5 6 7 8 9 พันนี่ก็ว่ากันไปนะครับ ตามสภาพ ความสวย นะฮะ แต่อยู่หลักพันนะครับ พันต้นพันกลางพันปลายก็อยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายครับ นะฮะ นี่คือเหรียญพระธาตุพนม ช่วยไทยบล็อกสายฝน เนื้อนวโลหะนะ นี่คือเนื้อนวโลหะนะครับ มีทองคำมีเงินมีนาค มีตะกั่ว มีเหล็กรวมๆกันนะเขาเรียกนวะ นวะโลหะ หล่อหลอมนะครับ หล่อหลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียวแล้วมา เทลงบล็อก นะเพื่อจะสร้างเป็นองค์พระครับขึ้นมา นี่ครับบล็อกสายฝน โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมครับ